กราบ เดี๋ยวเป็นไงครับจะได้อ่ะ ขอแนะนำตัวกันนะครับ ก็วันนี้พบกับผมเป้งเป้งหรือ Tomoe นะครับ ก็ ชีวิตรันทด โปรแกรมตัดคลิปหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ผมทำไม่เป็น ใจไม่เป็นด้วย หมดเลยโปรแกรม ตัดต่อคลิปของผม และ ไม่สามารถ เดี๋ยวขอปิดเฟซก่อน เดี๋ยวกดผิด ผมไม่สามารถจะ ตัดต่อคลิปได้ และนี่ก็เป็นคลิปจุดจบหรือไม่ก็ไม่รู้นะ หัวเราะเยาะ ช่องอื่นที่โดน ไวรัสเข้าแล้ว ไม่รู้แต่ของเราหนักกว่านะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย โอ้ย เป็นไร เป็นไร โอ้ย แหลกนะครับ ก็ คอมอยู่ดีก็แหลก ไอ นะครับ ก็ บายนะครับ ก็ไม่รู้นะจะเป็นคลิปสุดท้ายเปล่านะ แต่ผมคิดว่าผมอยากจะลงคลิปพาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีแต่ มันเกิดอาการวันนี้นะครับ ก็โอเค แค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะได้แคสอีกเปล่านะ บ๊ายบาย